ทุกคนวันนี้กับผมอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอย้ายมาใน iPad เนาะ นะฮะ มาเลยเลย วันนี้เราจะเอาแชมป์มาให้ได้นะคะครั้งนี้ เพราะว่า เห็นคนอื่นเขาเล่นกัน เอ้า ตาย ขอโทษนะที่ตั้งไม่ดี โอ้โอ้ no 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 เอาใหม่เอาใหม่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ พี่ให้ภาพเป็นเดียว เดี๋ยว นี่ ขอโทษนะฮะ อ่ะ ขอซื้อหน่อยแล้วกัน นะฮะผมจะต้องทำลายสถิติให้ได้ ไป
ลงเยอะเลย หาของโต
มาแล้วไปต่อ
ลูกเนี่ยใคร
520นะฮะ
อะไร
เนี่ย
คุยกับใครเลย
เนี่ยเดียว
อีเกจะให้หนูซื้อหมึกกรอบ หมึกหัวกระจุนนะหายอะไรไม่รู้
มาถึง
เฮ้เฮ้ ไอสายเปย์
ป้าคะ ให้หนูมาป้ากินหน่อยนะคะ ได้ไหมจ๊ะ เอาป้า
โอเคมาฮะมาฮะมา
ปล่อยป้าหนูมาป้าไปเลยเนาะ ความคิดสำคัญกว่า
โอ้จะตาย โอ้ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มาตุ้ง
แหมเรียบร้อย
ตุ้งตุ้งตุ้งแจะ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 ตุ้งตุ้ง
ตายดีนะฮะ นั่นมาถึงแค่นี้ ถือว่าสมส่วนฮะ ขอโทษนะที่มันวางไม่ค่อยดีนะฮะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ผมไปเล่นอันปกติก่อนก็ได้เนาะ อันนี้นี่เพิ่งเล่นนะคะ แต่ในโทรศัพท์ของผมนั้นเป็นโห 200 กว่านะฮะ
ไม่เป็นไร
แต่ที่ผมไม่เล่นเพราะว่าอ่านแล้วมันแหลกนะฮะ อ่าฮะ จิบจิบ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พอสุ่มฮะสุ่มสุ่มสุ่มได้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  ได้ บูส ยาสาแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่ม พายาสา โอเค มา สับกันไปนะฮะ เอ้า ตายเลย ตายเลย อีกแล้วไม่ต้อง ขออีกรอบนี้แล้วกันนะฮะ
ก็เลย
ไป
บอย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 
ไอ้เออลืมไปเลยอ่ะ
ไปไป
ลืมไปเลยว่ามันมีจำกัด โอเค โอ้ย
ไม่ได้
อาจจะเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ถึง10 ด่าน10แล้วกันนะฮะ เรียบร้อยโอ้ยอีกแล้ว คือไม่รู้ว่าพ่อเป็นไรนะคะกับเกมนี้
อร่อยล้างหน้าด้วยเหรอ
อ้อกดผิด เล่นเล่น เออไป ดูมือผมดูมือผม โอ้โหมาไปอะไรอ่ะ ว่าคลิปนี้แค่8 นาทีนะฮะไม่ได้เยอะนะหรอก นะ แต่มันจะมีตลอดเลยไม่ได้นะ
เฮ้ยได้สายฟ้าด้วยวะ
ฮะ
ยังได้สายฟ้าไว้ทำอะไร
เออ แกอีกแล้ว แกนะแก Oh my god. Oh what the เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมดูดีแล้ว
เฮ้ย
โอเค เออมาสิ เรียบร้อย เอาด่านให้ด่านถึงด่าน8ก็พอแล้วมั้งน่ะ จะ8นะ นะฮะ ผมไม่ได้ดู ขอโทษนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะ แต่ว่า ผ่านมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย